สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้ที่รักการสำรวจดาว มีเหตุการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นสามรายการรอคุณอยู่ ดาวหางเลมอนใกล้โลกที่สุดในรอบ หนึ่งพันสามร้อย ปี ดาวหางที่สวยงามนี้จะเข้าใกล้โลกในระยะทางประมาณ ห้าสิบหก ล้านไมล์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งเป็นจุดใกล้โลกที่สุดในรอบ หนึ่งพันสามร้อย ปี แต่ทราบหรือไม่ว่ามันยังคงอยู่ในจุดที่มองเห็นได้ชัดเจนในช่วงเวลานี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมและอาจยาวไปถึงต้นเดือนพฤศจิกายนคุณสามารถสังเกตตดวงดาวนี้ได้ด้วยกล้องส่องทางไกลหลังพระอาทิตย์ตกหรือแม้กระทั่งด้วยตาเปล่าในบางพื้นที่ที่มีท้องฟ้าแจ่มใส แต่ที่น่าสนใจคือมีความเชื่อที่แตกต่างกันว่าดาวหางเลมอนนี้เป็นเพียงดาวหางทั่วไปหรือเป็นดาวพยากรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์โลกจากการศึกษาของบางนักดาราศาสตร์พบว่ามีการเกิดเหตุการณ์สำคัญในโลกเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดาวหางเลมอนเข้าใกล้โลกครั้งที่ผ่านมาจึงเกิดคำถามว่ามีความเชื่อซับซ้อนอยู่เบื้องหลังหรือไม่ ดาวหางสวอนแสดงตัว ในขณะเดียวกันดาวหางสวอนก็เข้าใกล้โลกในระยะประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านไมล์แต่จะมองเห็นได้ชัดกว่าในซีกโลกใต้ด้วยการใช้กล้องโทรทัศน์ช่วยในการสังเกตดาวหางสวอนมักปรากฏตัวในช่วงเวลานี้ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่นักดาราศาสตร์รอคอยดาวหางสวอนมีความสวยงามและเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชื่นชอบการสำรวจดาว ฝนดาวตกโอไรออนิดสว่างโครง นอกจากนี้ยังมีฝนดาวตกโอไรออนิดประจำปี ซึ่งคาดว่าจะถึงจุดสูงสุดในสัปดาห์นี้ด้วยการเห็นดาวตกเฉลี่ยสูงสุดถึง ยี่สิบ ดวงต่อชั่วโมงพาดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนการเห็นดาวตกเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทุกครั้ง สัปดาห์นี้จึงเป็นช่วงเวลาที่นักดูดาวได้เห็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมายทั้งดาวหางที่สวยงามและฝนดาวตกที่งดงามซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ไม่ควรพลาดอย่าลืมเตรียมกล้องและเตรียมตัวเฝ้าดาวกันเถอะ